วันนี้จะพาเดินไชน่าทาวน์นะคะ ไปซื้อของกัน ลุงพาช้อปปิ้ง ร้อนนะ hot getting hot. Chinatown Dundas. I bought this bakery for 2-3 months now.
There's always something at home. Yes.
I know. ทานข้าวนะคะ Oh, why is so smoky in here? Oh, the dirty window. Okay. Bye bye. See you later. <laughs> 5 เหรียญ อันนี้6 เหรียญไม่เอายังไม่ทำโอเคพะแนง พะแนงหมู 2 3กระปุกเลย 1 4 5โอเค หน่อไม้ 3 เหรียญ อันนี้2 เหรียญ อันนี้ถูกกว่า 499มาดูข้าวหอมมะลินะคะ โอเค 729มองหา black bean sauce กัน Black bean sauce โอ้ มีปลาร้า ของเดี๋ยวนี้แพงมาก มองหา black bean sauce นะคะ อยู่ไหนเอ่ย นี่นะคะ ตลาดจีนก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูนะคะ วันนี้ ลุงจะเสียเท่าไหร่ เราจะเสียเงินไปเท่าไหร่ หายาก เดี๋ยวขอหาของกันนะ ออกมาเดินหากุ้ง ไม่มี